บริษัทน้ำดื่ม เอส พี เอ จำกัด สถานที่ตั้ง สองสองสอง หมู่ แปด ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอศรีสุนทร จังหวัดภูเก็ต รหัสไปรษณีย์ แปดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมประเภทพลาสติก ผลผลิตหลักคือการผลิตขวดพลาสติก ในการดำเนินงานของโรงงาน โรงงานมุ่งมั่นที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ตรงตามความต้องการของลูกค้า โดยใช้ทรัพยากรในด้านต่างๆ อย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อลดต้นทุนการผลิตและลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้โรงงานได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงาน จึงได้สมัครเข้าร่วมโครงการสนับสนุนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลาง กลุ่มภาคใต้ ซึ่งดำเนินการโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ในการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ผู้บริหารของโรงงานได้ประกาศนโยบายอนุรักษ์พลังงาน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน และได้แต่งตั้งทีมงานอนุรักษ์พลังงานขึ้น เพื่อทำหน้าที่ดำเนินงานในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิผล โดยอาศัยความมีส่วนร่วมจากพนักงานทุกระดับ
บริษัทน้ำดื่ม เอส พี เอ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดใส ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในภาคใต้ โดยได้แยกผลิตเป็นสองโรงงานด้วยกัน คือโรงงานผลิตขวดพลาสติกใส และโรงงานผลิตน้ำดื่ม เราได้ก่อตั้งมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นเวลาร่วมกว่า สิบหก ปี ตั้งอยู่เลขที่ สองสองสอง หมู่ที่ แปด ตำบลศรีนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันบริษัทได้เข้าร่วมโครงการ การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอุตสาหกรรมขนาดกลางกลุ่มภาคใต้ กับกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน โดยมีผู้เชี่ยวชาญและทีมงานที่ปรึกษามาให้การประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการ ผมในฐานะผู้บริหารได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการนี้เป็นอย่างดี จึงได้ตัดสินใจอนุมัติ ให้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาในทันที ทั้งนี้จากการได้รับคำปรึกษาแนะนำจากทีมงานของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานแล้ว เห็นว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่โรงงานผลิตน้ำดื่ม เอส พี เอ จึงได้กำหนดทีมงานเข้าร่วมพร้อมกำหนดมาตรการเบื้องต้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง เป็นมาตรการการบริหารจัดการเดินเครื่องอัดอากาศให้เหมาะสมกับโหลด มาตรการที่สอง เป็นมาตรการการแยกระดับแรงดันของระบบอากาศอัดให้เหมาะสม จากสองมาตรการดังกล่าวเบื้องต้น เราพบว่าได้ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเห็นผลอย่างดี ซึ่งภายหลังจากโครงการนี้สิ้นสุดลงทางบริษัทยังได้ดำเนินงานมาตรการต่อเนื่อง ได้แก่ มาตรการการหุ้มฉนวนฮีตเตอร์เครื่องฉีดพลาสติก ส่วนมาตรการรองลงมา ได้แก่มาตรการการเปลี่ยนฮีตเตอร์เป็นแบบ Induction Heater ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนของการศึกษา นอกจากนั้นในการดำเนินงานโครงการเรายังได้พบว่า สามารถทำให้บุคลากรทีมงานด้านการอนุรักษ์พลังงานมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างดียิ่ง ได้จัดให้มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีแผนงานรองรับที่ดี และสามารถสร้างจิตสำนึกให้กับพนักงานในองค์กรได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ จากการที่เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จากพนักงานของเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานที่ปรึกษาและคอยเป็นพี่เลี้ยงอย่างดีของทีมงานจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานในครั้งนี้ บริษัทต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน ที่ได้ให้โอกาสกับบริษัทได้เข้าร่วมโครงการดีๆเช่นนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับ โอกาสเข้าร่วมโครงการดีๆอย่างนี้อีกในอนาคต ขอขอบคุณ
จากการดำเนินการร่วมกันของคณะทำงานและทีมงานที่ปรึกษาของโครงการ พบว่าโรงงานมีศักยภาพในการอนุรักษ์พลังงานในด้านต่างๆเป็นจำนวนมาก โดยทีมงานอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วม ได้กำหนดมาตรการและแนวทางต่างๆ เพื่อลดการใช้พลังงานในโรงงานในด้านต่างๆ อาทิเช่น มาตรการที่ หนึ่ง การบริหารจัดการเดินเครื่องอัดอากาศให้เหมาะสมกับโหลด สภาพก่อนปรับปรุง การใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับระบบอัดอากาศในแผนกเป่าขวดและแผนกอบเม็ดพลาสติก โดยติดตั้งใช้งานเครื่องอัดอากาศทั้งหมด เจ็ด เครื่อง ประกอบด้วย ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สี่ เครื่อง และขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ จำนวน สาม เครื่อง โดยท่อส่งจ่ายอากาศอัด สามารถส่งจ่ายอากาศอัดไปทั่วทั้งโรงงาน เป็นระบบท่อเดียวกันทั้งส่วนของการผลิตทั้งหมด โดยที่ปริมาณอากาศอัดที่ผลิตได้เกือบทั้งหมด ถูกใช้ในกระบวนการเป่าขวด ในส่วนการผลิตอื่นนั้น มีความต้องการใช้อากาศอัดน้อยมาก ประเด็นปัญหาหลักอีกอย่างคือ ในแต่ละช่วงเวลาจะมีความต้องการใช้อากาศอัดไม่เท่ากัน แต่ต้องเปิดใช้งานเครื่องอัดอากาศทั้งหมด ตลอดเวลาที่มีการผลิต และปริมาณความต้องการอากาศอัดในแต่ละช่วงเวลามีค่าไม่สม่ำเสมอ สภาพหลังปรับปรุง แนวคิดและขั้นตอนดำเนินการ ทางทีมงานอนุรักษ์พลังงานจึงมีแนวคิดที่จะดำเนินการติดตั้งโปรแกรมควบคุมการเดินเครื่องอัดอากาศให้สัมพันธ์กับภาระการใช้งาน หรือที่เรียกว่า Air Compressor Management System กล่าวคือช่วยปรับปรุงระบบอากาศอัดให้มีประสิทธิภาพและเกิดพลังงานสูงสุด โดยช่วยในเรื่องของการจัดการควบคุมการทำงานของเครื่องอัดอากาศ Load Unload ให้ทำงานอย่างเหมาะสมตามปริมาณการใช้ของระบบ โดยไม่ส่งผลกระทบต่ออากาศอัดที่ใช้งานอยู่ และระบบยังคงมีเสถียรภาพที่ดี สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ สี่หมื่นสามพันสองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี คิดเป็นเงินค่าไฟฟ้าที่ประหยัดได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันแปดสิบแปด บาทต่อปี โดยใช้เงินลงทุน สองแสน บาท ซึ่งทำให้โรงงานสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลา หนึ่งจุดสองเก้า ปี มาตรการที่สอง การแยกระดับแรงดันของระบบอากาศอัดให้เหมาะสม สภาพก่อนปรับปรุง การผลิตอากาศอัดเพื่อจ่ายให้ส่วนการผลิต ระบบท่อส่งจ่ายอากาศอัด สามารถส่งจ่ายอากาศอัดไปทั่วทั้งโรงงาน เป็นระบบท่อเดียวกันทั้งส่วนของการผลิตทั้งหมด โดยที่ปริมาณอากาศอัดที่ผลิตได้เกือบทั้งหมด ถูกใช้ในกระบวนการเป่าขวด ระดับแรงดันที่ใช้ภายในโรงงาน จะประกอบด้วยแรงดันสองระดับ คืออุปกรณ์ที่ใช้แรงดันสูง คือใช้งานที่ ยี่สิบห้า บาร์ และอุปกรณ์ที่ใช้แรงดันประมาณ เก้า บาร์ สภาพหลังการปรับปรุง แนวคิดและขั้นตอนดำเนินการ ทำการแยกระบบอากาศอัด โดยแยกระดับแรงดันสูง และแรงดันต่ำออกจากกัน แต่ยังมีการเชื่อมต่อท่อถึงกันทั้งหมด เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน หลังจากมีการปรับปรุงแล้วเสร็จ สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ ประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี คิดเป็นเงินค่าพลังงานที่ประหยัดได้เท่ากับ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อปี โดยใช้เงินลงทุน หกหมื่น บาท ซึ่งทำให้โรงงานสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลา ศูนย์จุดห้าหก ปี จากการดำเนินงานตามมาตรการต่างๆที่ได้กำหนดขึ้น ทำให้บริษัทน้ำดื่ม เอส พี เอ จำกัด สามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้ถึงปีละ สี่แสน บาท โดยใช้เงินลงทุน สองแสนหกหมื่น บาท ซึ่งทำให้โรงงานสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลา หนึ่งจุดห้าสาม ปี และเพื่อให้การอนุรักษ์พลังงานของโรงงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ทีมงานอนุรักษ์พลังงานได้กำหนดการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พนักงานทุกระดับมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงาน โดยจัดให้มีกิจกรรมในด้านต่างๆ เช่น การฝึกอบรมให้พนักงานทุกระดับมีจิตสำนึกและเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์พลังงาน การส่งเสริมให้พนักงานทุกระดับมีความรู้และสามารถดำเนินการประหยัดพลังงานได้ด้วยตนเอง ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งที่ทำงานและที่บ้าน การจัดทำบอร์ดอนุรักษ์พลังงาน เพื่อสื่อสารข้อมูลข่าวสารด้านการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานของโรงงาน การจัดทำป้ายรณรงค์และสติกเกอร์ติดตามบริเวณต่างๆภายในโรงงาน เพื่อกระตุ้นเตือนให้พนักงานสำนึกถึงการอนุรักษ์พลังงานอย่างสม่ำเสมอ
ผมเป็นตัวแทนของแผนกผลิตขวดนะครับของโรงงานน้ำดื่ม เอส พี เอ นะครับ เป็นแผนกที่เข้าร่วมโครงการกับ กระทรวงพลังงานนะครับในเรื่องของโครงการประหยัดพลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ตรงนี้ หลังจากที่ เราเจ้าหน้าที่จากทางกระทรวงพลังงานได้เข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเราได้ทำเป็นสองมาตรการนะครับโดยมาตรการแรกก็คือมาตรการ ควบคุมการทำงานของเครื่องอัดอากาศให้ทำงานเหมาะสมกับโหลดครับเช่น โดยที่ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาให้คำแนะนำเนี่ยเราทำงานเราเปิดปั๊มลมไว้ตลอดเวลาเลยเพื่อให้ทำงานได้สมบูรณ์นะครับเพื่อให้ระบบทำงานได้สมบูรณ์ดังนั้น หลังจากที่เจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงานเข้ามาให้คำแนะนำนะครับ ทางเรา ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือ ถ้าทำงานไม่ต้องทำงานถ้าปั๊มลมไม่ต้องทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันก็ประหยัดพลังงานได้แน่นอนดังนั้นทางเราจึงปรึกษากับทาง ตัวแทนจำหน่ายเครื่องปั๊มลมนะครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างสุดท้ายก็ได้คำแนะนำกลับมาว่าให้เอาระบบอัตโนมัติเข้ามาควบคุมนะครับโดยให้มองให้ระบบควบคุมอัตโนมัตินี้ทำมองแรงดันที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพื่อให้สั่งปิดเปิดปั๊มลมได้ เป็น ตามเวลาที่เราตามเวลาและแรงดันที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ทำให้ เราสามารถประหยัดพลังงานไปได้ช่วงที่เราไม่จำเป็นต้องเดินเครื่องตัวใหญ่นะครับ สองนะครับมาตรการที่สองมาตรการ แบ่ง ปรับแรงดันให้เหมาะสมกับการทำงานนะครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้เราเดินท่อเป็นแบบ ก้างปลานะครับแต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพลังงานนะครับได้ให้คำแนะนำว่าถ้าระบบของเราเป็นระบบลูปเนี่ยจะทำให้ระบบแรงดันในระบบเนี่ยมันเท่ากันหมดทั้งต้นทางและปลายทางเนื่องจากว่าการผลิตขวดเนี่ยเราใช้ระบบลมเนี่ยเป็นสองระดับก็คือเป็นแรงดัน และแรงดันในการ operate เครื่องนะครับซึ่งอยู่ที่ แปดถึงเก้า บาร์นะครับ แรงดันในการเป่าขวดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาร์นะครับ ตรงนี้หลังจากที่ booster แรงดัน ยี่สิบห้า บาร์ทำงานเนี่ยแรงดันในระบบเราจะ drop ลงก่อนก่อนหน้าที่เราจะ loop ระบบท่อนะครับแรงดันในระบบจะลบจะจะ drop ลงทำให้แรงดันปลายทางของท่อเราเนี่ย drop ลงไปด้วยดังนั้นเราจึงทำไว้ที่เราจึงทำให้ปั๊มลมด้านด้าน low pressure เนี่ยทำงานไว้ที่ สิบสอง บาร์เพื่อให้ปลายทางเราไม่ drop ต่ำกว่า เก้า บาร์นะครับแต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่แนะนำในการ loop ท่อนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องทำเพิ่มไปถึง สิบสอง เพราะว่าระบบ หลังจากที่ drop แล้วมันไม่ drop ลงมากเหมือนแต่ก่อนครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องทำงานเพิ่มขึ้นจาก เก้า บาร์เป็น สิบสอง บาร์ตรงนี้ก็มองเห็นผลชัดเจนครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบพระคุณ ไปทางกระทรวงพลังงานอย่างมากนะครับที่ให้คำแนะนำตรงนี้นะครับทำให้เราประหยัดพลังงานได้ในระดับหนึ่งครับ
ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าการอนุรักษ์พลังงานอย่างมีประสิทธิผลต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบโดยอาศัยความมีส่วนร่วมของพนักงานทุกระดับทั้งในส่วนของผู้บริหารพนักงานและทีมงานที่มีคุณภาพผลักดันให้มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมแม้ว่าจะมีอุปสรรคในช่วงเริ่มต้นอยู่บ้าง แต่หากดำเนินการอย่างต่อเนื่องและจริงจังผลที่ได้รับย่อมคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันแล้ว ยังมีส่วนร่วมในการลดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมของโลกอีกด้วย และวันนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังกับการร่วมอนุรักษ์พลังงานเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน